ผมตื่นเต้นนะครับวันนี้ ก็เตือนแรกนะครับก็แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้ผมมากับแฟนครับเล่นเลย วันนี้ผมถึงหน้าตาผมพอดีผมมีแฟนแล้วเนอะ วันนี้ผมแฟนผมนะครับสั่งตรงมาจาก LA นะครับ ไม่ใช่ตังเมืองนอกนะครับบ้านเหลืออุกนี่ครับ นี่ครับก็อยากจะ เพื่อเสียเวลานะครับวันนี้ก็อยากจะให้แฟนผมออกเลยครับ น้อง
อะอย่างกะอ้าย
ๆแล่ๆ พอตั้งข้างครับอย่างแพนเค้กครับ ตั้งหลังนี่ยังน้องอ้ำครับ พอไปพอมาเป๊ะขนาดเลยครับ
ขอบคุณเจ้า ค่ะสวัสดีเจ้าเปิ้ลกับชื่อรักเนาะมาจากคริสตจักรละอูบค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนสีเหลืองเนาะแล้วก็วันเดียวนี่ก็เป็นแฟนกับไอ้แม็กเนาะ
อีเย สังเกตจากไมค์ครับซานครับซาน
ไม่ใช่แฟนบินไง
ไม่ใช่ ไอ้บินมาอดีตแล้ว เอ๊น้องถามยังเหรอ
อย่างเจ้า
เขาแต่งงานกันเมื่อแล้วกันฮะ
ก็2-3 เดือนมาได้หรอ
กะ ไอ้นี่ไอ้กูว่าอย่างมันดูเหมือนบ่เมินสักหน่อยอ่ะ
เออจังเตอจังเตอ พาไปกินข้าวกันปะ
ไปไปกินก็กินกัน
ไอ้วันนี้เข้าแจ๊บไปน้อยเนอน้องเหมือนได้พอเมาไปกาด
มันเป็นยังไอ้กินได้หมดแล้วขอเป็นฝีมือน้องอ่ะ
แล้วก็แต่ว่าแฮมเนอร์เข้าน้องน้องหุงข้าวแข็งขนาดเลยอ่ะ
มันเป็นยังเรียกอะคิวไอ้ได้แข็งแรง
เออไอ้
จ๋า
วันนี้น้องว่าจะไปแอวหาแม่อุ้ยกำ
กะแล้วไปจะได้อ่ะ
อ๋อเตียวไปก็ได้เหมือนจะไก่เหรอ
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวไอ้ต้องไปส่งยีนี่
อ๋ออั้นไปกับไปจ้า
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
แฟน
ของมันแน่อยู่แล้ว เดี๋ยว พร้อมนะ
จ้า
บึกบึกบึ
ไอ้
กยัง
หมาเห่าน้องอ่ะ
โอ้ไทยนึกว่าน้องเป็นนางฟ้าอ่ะบ่เป็นยังบ่เป็นยังเดี๋ยวไอ้ให้ดมสันติสุขจัดการเถอะ เคลียร์ตรงนี้
ไอ้ตองกันไอ้ตองกันโดนมาได้
เอาไอ้ตองนะไอ้ตองคนไอ้น้องขยับติดไอ้นี่ค่ะ รถไอ้เฮงนะ
จ้า
ไปแล้วเนาะ
จ้า
แอนแอน เวลาผ่านไป4 ปี
ไอ้
ยัง
น้องจะไปแอวหาแม่อุ้ยกำไปส่งกำเหรอ
ไปเลยที่ไก่เหรอไม่ได้
ไปส่งหน่อยกับโอย
กดรถมันเสียอะโวคาโดมันบดี บอกกับหัว
ก็ไปซ่อมเหียแหละ
ปะจะได้เป็นลำเรือวะ ไปก็ไปก็ไป ขึ้นรถ
บอกแล้วเนาะว่าคบกับไอ้บีน งง
ไอ้หมามันเห่าน้องอ่ะ
มันก็นึกว่าน้องเป็นผีแล้วกะไล่ก็ข้างโคกขึ้นวอนี่ โอ้ย มาตีนยังถอยมาหน่อยหอน
อุ้ย แต่ก่อนมันจะอู้จะอี้หรอ
ก็แตะก่อนมันดูดีแล้วประเดี๋ยวมันดูได้ที่ไหนฮะ โอ้ ไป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 ตัวไผ่ตัวมันเนอะมัน
ค่ะสำหรับการแสดงของเราก็จบลงตะเอี้ยเนาะก็ สำหรับละครที่เราสองคนได้แสดงไปตะกี้เนาะก็ ทิ้งข้อคิดไว้ให้เราสองอย่างนะคะอย่างแรกก็คือในเรื่องของการเลือกคู่ครองเนาะ ขอบคุณค่ะ
มีครับอะไรครับมีครับ
เมียวครับ
คือพิธีกรครับไม่ใช่ อย่าไว้แม่ครับวันนี้ผมกลับมากับแฟนผมนะ
อันนี้ของแฟนผมครับ
ถึงวันนี้ก็ยังฮักกันดีเลยนะ
ไปต่อกันถูกเลย
อันนี้เพื่อนผมนะครับเนาะ
ครับผม
อยู่เฮียนี่ไอ้แม็กซ์
ครับผม
อยู่บ้านนี่เพื่อนฮ้องว่าบักจอด
ผมไม่ได้บีนะครับอยู่บ้านห้องพี่บีนะครับ อยู่บ้านอยู่เฮียนห้อง พี่บ้า
โอเคนะขอบคุณสำหรับ
สีส้ม
สีส้มนะครับ
สีเหลือง
อันนี้เล่นบุกสีเหลืองครับผม
ไม่ละครับไม่ละครับ
ขอเสียงตบมือสำหรับสีเหลืองแหมรอบนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ต่อไปก็คือ